สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy คลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปชม 10 สิ่งที่น่าสนใจในตัวอย่างแรกของ Doctor Strange In The Multiverse of Madness ซึ่งมันก็คือ End Credit อันที่ 2 ของ Spider-Man No Way Home นั่นเองครับ ไปดูกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจในตัวอย่างนี้บ้าง ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วย และก็ขอขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้นะครับว่าคลิปนี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาของ Spider-Man No Way Home นะครับ เริ่มกันกับเรื่องแรกเลยครับ ที่เปิดประโยคมาก็พาเราตั้งคำถามทันที ถึงเวทมนต์ต้องห้าม และสิ่งที่ Doctor Strange ได้ทำลงไปใน No Way Home การแทรกแซงพหุจักรวาลครับ ที่ตัวเขาเองนั้นก็ยังมีความรู้น้อยมากๆ ซึ่งหลังจากที่เขาได้ผ่านเรื่องราวใน No Way Home ไปแล้ว ภัยอันตรายครั้งใหญ่ มันก็เริ่มส่งผลมาถึงหนังเรื่องนี้แค่ 20 วิของตัวอย่างครับ ก็น่าจะบอกเราได้แล้วว่า จุดนี้จะเป็น key สำคัญ ที่จะนำเราไปสู่ความบ้าคลั่งของพหุจักรวาลในหนังเรื่องนี้นั่นเองครับ มาต่อกันกับสิ่งที่ 2 ครับ ด้วยการแทรกแซงพหุจักรวาล มันจะนำพา Doctor Strange ไปพบกับหายนะที่จะเกิดขึ้น จากตัวอย่างนี้ครับที่ตัดสลับกันไปไวๆ ก่อนจะขึ้น sequence โลโก้ เราก็จะได้เห็นว่าจุดจบของการแทรกแซงก็คือ วันสิ้นโลกครับ เหมือนกับใน What If ที่ Strange Supreme พยายามแทรกแซงเวลาเพื่อดึงคนรักกลับมา จากภาพนี้เราจะเห็นว่าทั้งสองเรื่องครับมีหายนะคล้ายกัน ไม่ว่าจะแทรกแซงอะไร จุดจบของมันก็คือวันสิ้นโลกครับ และภาพนี้ครับที่เราได้เห็น Doctor Strange เดินขึ้นบันไดมาในอาสมร้าง นี่อาจจะเป็นสถานที่ที่เกิดวันสิ้นโลกไปแล้ว เป็นจักรวาลที่แตกดับใน What If กลายเป็น Pocket Universe เพราะจากรูปนี้และรูปนี้ครับ ดูเหมือนว่าเขาคนนี้จะเป็น Strange Supreme จอมเวทตัวร้ายใน What If นั่นเองครับ ต่อมาเป็นประเด็นที่ 3 ครับ นั่นก็คืองานแต่งของดรคริสตินพาร์เมอร์นางเอกจากภาคที่แล้วนั่นเองครับ ซึ่งการแต่งงานครั้งนี้ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะแต่งงานกับใครสักคนที่ไม่ใช่ Doctor Strange แน่นอน จากการแต่งงานที่เกิดขึ้นนี้ครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าในระหว่างที่ Doctor Strange หายไป 5 ปี จากเหตุการณ์ snap เขาไม่ได้เสียตำแหน่งจอมเวทสูงสุดไปเพียงแค่อย่างเดียว แต่ต้องเสียเพื่อนที่เป็นเหมือนคนรักไปด้วยนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่านี่คือความเป็นจริงอื่น ก็อาจจะต้องรอดูกันต่อไปครับ ว่าเธอคนนี้แต่งงานกับใคร เพราะจากคริสตินคนนี้ในชุด wedding กับคริสตินข้างกายพ่อหมอคนนี้คาดว่าน่าจะเป็นคนละคนกันนั่นเองครับ ต่อมาครับคือการเปิดตัวของอเมริกาชาเวสอย่างเป็นทางการนั่นเองครับ ตัวละครนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวละครที่สำคัญม มากๆ ในตัวอย่างเราได้เห็นเธอปรากฏอยู่ในหลายๆฉาก และดูเหมือนว่า Doctor Strange จะพยายามปกป้องเธอคนนี้ด้วย ซึ่งอเมริกาชาเวสหรือมิสอเมริกาครับ เธอมาจากพหุจักรวาลที่เรียกว่ายูโทเปียพาราเรลที่ถูกกวาดล้าง หรือกำลังจะถูกกวาดล้าง ตาม comic ครับ เธอคนนี้สังกัดทีมยังอเวนเจอร์ด้วยนะครับ หวังเอาไว้ว่าสาวเสื้อรูปดาวคนนี้จะมีบทเด็ดๆเด่นๆในหนังเรื่องนี้เลยนะครับ อันดับที่ 5 ครับ การมาของวานด้านั่นเอง ในตัวอย่างนี้เราจะได้เห็น Doctor Strange ได้เดินทางมาขอให้เธอช่วย ซึ่งก็คงสืบเนื่องมาจากที่ Doctor Strange ได้บอกว่าเขานั้นรู้น้อยมากเกี่ยวกับพหุจักรวาลจากประโยคนี้ครับ
I'm not here to talk about Westview.
Then what are you here for?
I need your help.
แน่นอนครับว่า Doctor Strange นั้นรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นในเวสต์วิลเล่าคร่าวๆนะครับ ในซีรีส์วานด้าวิชั่นเหตุการณ์เวสต์วิลก็คือวานด้านั้นได้เปลี่ยนแปลงความเป็นจริง ของผู้คนในเมืองนั้นไปทั้งหมด ในแบบที่จอมเวทหรือพ่อมดแม่มดสำนักไหน ไม่เคยมีใครทำได้นั่นเอง จากจุดนี้เองครับ Doctor Strange จึงมาขอให้เธอช่วย เธอคนนี้อาจจะแก้ปัญหา แก้ความเป็นจริงที่ผิดเพี้ยนที่ Doctor Strange ได้ทำเอาไว้ก็เป็นได้ หรือไม่ก็ศัตรูที่พ่อหมอของเรากำลังเจออยู่ อาจจะเป็นวันด้าอีกคน หรือจะเป็น Doctor Strange อีกคนที่มาจากพหุจักรวาลอื่น เพราะจากตัวอย่างครับ เราได้เห็นวานด้าหลายลุคพอสมควร อาจจะเป็นไปได้ว่าจะมีวานด้าที่มาจากจักรวาลอื่น เหมือนในโปสเตอร์ใบปิดของหนัง ที่โชว์ให้เราได้เห็นวานด้าถึง 2 คนนั่นเองครับ ต่อมาเป็นการกลับมาของตัวละครจากภาคที่แล้วอีกหนึ่งคนกันครับ เป็นตัวละครมอโดนั่นเอง ที่กลับมาในลุคใหม่ และดูเหมือนว่าจะเป็นตัวร้ายอีกซะด้วย เพราะจากการที่เขานั้นได้ทิ้งท้ายเอาไว้ใน end credit ของภาคที่แล้วว่า เขาไม่เอาด้วยกับการกระทำของ Doctor Strange และจะออกจัดการเหล่าจอมเวทที่ตอนนี้นั้นมันมีมากเกินไป และในตัวอย่างนี้ครับ เหตุการณ์บุกโจมตีคามาทัสอาจจะเป็นฝีมือของมอโดก็เป็นได้ ที่จับ Doctor Strange เอาไว้ด้วย และเปิดฉากโจมตีกันเหมือนที่ทั้งคู่เคยซ้อมกันมาในภาคที่แล้วนั่นเองครับ สิ่งที่น่าสนใจในข้อที่ 7 นี้ครับ น่าจะเป็นการย้ำเตือนล่ะครับว่าสำนักคามาทัสไม่ได้สอนแค่มนุษย์ใช้เวทมนต์แต่ยังเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทอื่นๆด้วย ในตัวอย่างนี้ครับ เหมือนกับว่าเราจะได้เห็นจอมเวทที่ไม่ใช่มนุษย์อยู่ จากรูปร่างลักษณะของเขาในภาพนี้ครับ เขาคนนี้ก็คือรินทา เป็นมิโนทอร์นั่นเอง ในอีกมิติคู่ขนานหนึ่ง ตาม comic ครับด้วยความที่รินทานั้นมีความสามารถทางด้านเวทมนต์เหมือนกับเน็ตในโนเวโฮมรินทามนุษย์ครึ่งวัวคนนี้ก็ได้เข้ามาเป็นลูกศิษย์ของ Doctor Strange ซึ่งการปรากฏตัวของเขาคนนี้น่าจะเชื่อมไปหาภาพยนตร์เรื่องชางชี และอธิบายจุดนี้ได้ดีมากๆครับ ว่าทำไม Sorcerer Supreme อย่างวองได้พา Abomination ไปสู้ใน Fight Club และตอนกลับครับ เหมือนกับว่าวองนั้นจะพยายามฝึก Abomination ให้ควบคุมตัวเองได้ดีกว่านี้ ไม่แน่ครับใน Doctor Strange 2 เราอาจจะได้เห็น Abomination ปรากฏตัวที่คามาทัสด้วยก็เป็นไปได้ครับ และนอกจากนั้นครับ ในตัวอย่างนี้เองก็ยังมี monster ปรากฏตัวออกมามากกว่าแค่มิโนทอร์ตัวนี้ด้วยครับ ซึ่งมันเป็นเจ้าสิ่งมีชีวิตหนวดปลาหมึกตาเดียวขี้ยั่วตัวนี้นั่นเอง จากของเล่นเลโก้ ที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ เจ้าตัวนี้มันมีชื่อว่ากาแกนโทส ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่หลุดออกมาจากความวุ่นวายของ multiverse และอัปเดตล่าสุดครับ ดูเหมือนว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้จะพูดได้ด้วยครับ เพราะมีแหล่งข่าวเผยออกมาว่าจะมีนักพากย์เสียงเป็นกาแกนโทสด้วยนั่นเอง อันดับที่ 8 ครับ ดูเหมือนว่าเวทมนต์ในโลกของ MCU คำว่าต้องห้าม จะเป็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจของผู้ใช้เวทหลายๆ คนซะแล้วครับ ในตัวอย่างนี้ครับ มีหลายจุดสังเกตมากเลยทีเดียว ถึงการใช้เวทต้องห้าม ไม่ว่าจะเป็นเวทสายพลัง Chaos ของวานด้า จากภาพนี้ที่นิ้วของเธอเริ่มเป็นสีดำเหมือนกับแอกเนสที่เปิดใช้โหมดเวทมนต์ต้องห้าม ตามตำราของดาร์คโฮหรือทางฝั่งสายเวทคามาทัสเอง ก็ได้เปิดหน้าตำราคัมภีร์คาคิออสโตร ดึงพลังจากมิติมืดของดอมามูมาใช้งานเช่นกัน เราจะได้เห็นว่า Doctor Strange ได้ใช้เวทอัญเชิญ monster เหมือนใน What If ที่ Strange Supreme ใช้งานบ้างแล้วครับ งานนี้เราคงได้เห็นศึกดวลเวทที่ยิ่งใหญ่อลังการสักทีนะครับ ไม่เอาแบบภาคแรกที่เสกอะไรมาไล่ตีกันก็ไม่รู้ และข้อที่ 9 ครับ Doctor Strange 3 คน ความเป็นไปได้ของการที่เราจะได้เห็น Doctor Strange 3 คนนั้นยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไป หรือว่าเราอาจจะได้เห็นในภาพยนตร์เลยก็เป็นได้ครับ แต่ทว่าจากตัวอย่างนี้และข้อมูลที่ผมมีอย่างน้อยๆชื่อของ Doctor Strange ก็ได้ปรากฏออกมามากกว่า 3 ชื่อแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อที่เรารู้กันอย่าง Doctor Strange Strange Supreme จอมเวท variant ใน What If ที่คาดว่าจากภาพนี้ เขาคนนี้จะเป็น Strange Supreme นั่นเอง และความสามารถของ Strange Supreme ครับ ก็ยังกลายร่างเป็น Evil Doctor Strange ได้อีกด้วย และต่อมาก็เป็นชื่อสุดท้ายที่ปรากฏออกมาในของเล่น และภาพโปรโมล่าสุดครับ นั่นก็คือ Defender Strange ที่ปรับลุคใหม่พอสมควรเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดและทรงผม ซึ่งดูเหมือนว่าเขาก็จะปรากฏตัวมาในตัวอย่างนี้แล้วครับ ฉากนี้นั่นเองครับ ที่ชายคนนี้กำลังหมุนติ้วติ้วกิ้งหลุนหลุนอยู่ เหมือนกำลังจะทะลุมิติไปที่ไหนสักที่ ดูมีความคล้ายกับ Defender Strange มากเลยครับ ลองเทียบฉากนี้กับของเล่นดูอีกทีครับ จากรายชื่อทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ พวกเขาเหล่านี้อาจจะเป็นคนละคนกันก็เป็นได้ ซึ่งผมเองก็ค่อนข้างที่จะ confirm ได้เหมือนกันครับว่าอย่างน้อยๆ ก็ต้องมี Doctor Strange 2คนอย่างแน่นอนล่ะครับ และสุดท้ายท้ายสุดกันครับ เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องในตัวอย่างมากนะครับ แต่ว่ามันอาจจะทำให้เราเข้าใจโครงเรื่องของหนังเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยครับ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องย่อนั่นเองที่ทาง Official Marvel Studio ของญี่ปุ่น ได้ปล่อยออกมาครับ มาฟังกันดูครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง โดยเรื่องย่อนั้นได้บอกว่าประตูสู่ multiverse ที่เต็มไปด้วยปริศนาและความวุ่นวายได้ถูกเปิดขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ไอรอนแมนและกัปตันอเมริกา ได้จากเราไปหลังสงครามอเวนเจอร์เอ็นเกมอดีตศัลยแพทย์อัจฉริยะ และจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดอย่าง Doctor Strange ถูกคาดหวังให้มีบทบาทสำคัญในฐานะศูนย์กลางของทีมอเวนเจอร์อย่างไรก็ตาม การใช้เวทมนต์ที่เล่นกับมิติและเวลาตามใจอยากของเขาด้วยเวทมนต์ต้องห้ามนั้น มันได้เปิดประตูที่สุดจะบ้าคลั่งและอันตราย และมันถูกเรียกว่า multiverse และเพื่อที่จะกู้โลกที่ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป สเตรนจ์ได้ขอความช่วยเหลือจากสหายของเขาอย่างวอง และอเวนเจอร์ที่ทรงพลังที่สุดอย่างสกาเลตวิชหรือวานด้าแม็กซิมอฟแต่ทว่าภัยคุกคามครับได้คลืบคลานเข้ามาสู่มนุษยชาติและจักรวาลแล้ว ซึ่งตอนนี้มันไม่สามารถถูกหยุดได้เพียงแค่กำลังของพวกเขาเพียงอย่างเดียว ยิ่งไปกว่านั้นภัยอันตรายต่อจักรวาลที่น่ากลัวที่สุดนั้น มันดูเหมือนกับ Doctor Strange มาก
Things just got out of hand.
ก็ประมาณนี้ครับกับเรื่องย่อที่ถูกปล่อยออกมา เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสิ่งที่น่าสนใจในตัวอย่างของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness เป็นตัวอย่างแรกและเป็น End Credit อันที่ 2 ของ Spider-Man No Way Home ซึ่งผมเองก็พยายามที่จะอัปเดตข้อมูลใหม่ๆ ใส่เข้าไปในคลิปนี้ด้วย เพื่อนๆคิดเห็นอะไรกันบ้าง ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับ และหากข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไป ผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ